บทบาทของของ Google Translate ต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาวิชาการรู้สารสนเทศและการเรียนรู้ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกดวงมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีภาคการศึกษาที่ หนึ่ง การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมผู้จัดทำนายนิคุณ ประสพันธ์ นายวรเมธบุใหญ่ นายวีรพงษ์สุขเสริม นางสาวเนตรดาวอัธนาคนางสาวพรพรหมพลงาม นางสาวเมรุดีอินทวงศ์ รายงานฉบับนี้จะทำขึ้นเพื่อศึกษาความเป็นมาและพัฒนาการของ Google Translate ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน รวมถึงการวิเคราะห์บทบาทที่มีต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ความเป็นมาและความสำคัญปัจจุบันโลกก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ Globalization การสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลข้ามภาษาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาธุรกิจ การท่องเที่ยว หรือการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ Google Translate เป็นหนึ่งในเครื่องมือแปลภาษาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็วรองรับหลายภาษา และพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และการประมวลผลภาษาธรรมชาติ เอ็น แอล พี วัตถุประสงค์ศึกษาความเป็นมาและพัฒนาการของ Google Translate ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน อธิบายหลักการทำงาน และเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังวิเคราะห์ข้อดีและข้อจำกัดของการใช้งานชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ที่มีต่อการศึกษาการสื่อสาร และการทำงานเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม เทคโนโลยีเบื้องหลัง เอ ไอ และ เอ็น แอล พี การประมวลผลภาษาธรรมชาติ เอ็น แอล พี คือศาสตร์แห่งการสร้างเครื่องจักรที่สามารถจัดการภาษามนุษย์ในรูปแบบการเขียนการพูด และการจัดระเบียบพัฒนามาจากภาษาศาสตร์เชิงคำนวณ โดยใช้วิทยาการคอมพิวเตอร์เพื่อทำความเข้าใจหลักการของภาษา การเรียนรู้ของเครื่องระบบใช้โครงข่ายประสาทเทียม Neural Networks ที่ได้รับการฝึกฝนจากชุดข้อมูลขนาดใหญ่ เช่น Europarl Corpus ซึ่งประกอบด้วยเอกสารที่แปลจากขั้นตอนของรัฐสภายุโรปทำให้สามารถระบุรูปแบบและบริบทได้แม่นยำ การทำความเข้าใจบริบท เอ็น แอล พี แบ่งออกเป็นสองสาขาย่อย การทำความเข้าใจภาษาธรรมชาติ เอ็น แอล ยู ซึ่งมุ่งเน้นการวิเคราะห์ความหมาย และการสร้างภาษาธรรมชาติ เอ็น แอล จี ที่มุ่งเน้นการสร้างข้อความโดยเครื่องจักร วิวัฒนาการของ Google Translate ปี สองพันสี่ จุดเริ่มต้นแนวคิดเกิดขึ้น เมื่อเซอร์เกย์บรินผู้ร่วมก่อตั้ง Google ประสบปัญหากับโปรแกรมแปลภาษาที่แปลอีเมล จากเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างผิดพลาดอย่างมาก ปี สองพันหก เปิดตัวอย่างเป็นทางการ Google เปิดตัว Google Translate ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน โดยใช้ระบบแปลภาษาด้วยกฎ อาร์ บี เอ็ม ที ซึ่งอาศัยกฎไวยากรณ์และพจนานุกรมในการแปลคำต่อคำ เปลี่ยนมาใช้ระบบแปลภาษาด้วยสถิติ เอส เอ็ม ที ซึ่งอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ จากเอกสารสองภาษาที่เทียบเคียงกันเพื่อสร้างแบบจำลองทางสถิติ ในการทำนายคำแปลที่เหมาะสม ปี สองพันสิบหก ปฏิวัติด้วย จี เอ็น เอ็ม ที เปิดตัว Google Neural Machine Translation จี เอ็น เอ็ม ที ซึ่งใช้โครงข่ายประสาทเทียมในการแปลทำให้สามารถเข้าใจบริบทของประโยคได้ดียิ่งขึ้นลดข้อผิดพลาดได้ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในคู่ภาษาหลัก ปัจจุบันการพัฒนาต่อเนื่องรองรับภาษากว่า หนึ่งร้อย ภาษา สามารถแปลข้อความเสียงภาพ และบทสนทนาแบบเรียลไทม์ได้ทั้งในเว็บและแอปพลิเคชัน พร้อมการปรับปรุงความแม่นยำอย่างต่อเนื่อง การเปรียบเทียบมนุษย์ versus เอ ไอ ผลการศึกษาเปรียบเทียบการศึกษาโดยนรินทิพย์ทองศรี สองพันยี่สิบสี่ วิเคราะห์การแปลภาษาอังกฤษ เป็นภาษาไทยระหว่างนักศึกษาและ เอ ไอ ChatGPT พบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์อัตราข้อผิดพลาดของนักศึกษา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อัตราข้อผิดพลาดของ เอ ไอ ChatGPT ข้อบกพร่องในการแปลสามารถจัดกลุ่มเป็น สาม ระดับ การแปลผิดในระดับคำระดับวลีและระดับประโยค การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าการแปลโดยมนุษย์และ เอ ไอ ควรทำควบคู่กันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ความแม่นยำของ Google Translate อัตราความแม่นยำของ Google Translate แตกต่างกันไปในแต่ละภาษา โดยภาษาที่ได้รับความนิยมมากมีอัตราความแม่นยำสูงกว่า งานวิจัยที่จัดทำโดยศูนย์การแพทย์พบว่า Google Translate สามารถรักษาความหมายโดยรวมของคำแปลไว้ได้ถึง แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟีเจอร์และการใช้งานการแปลข้อความรองรับมากกว่า หนึ่งร้อย ภาษา สามารถแปลข้อความเว็บไซต์ และเอกสารได้แบบเรียลไทม์ทั้งบนเว็บและแอปพลิเคชันมือถือ การแปลผ่านกล้องสามารถจับภาพหรือเลนส์กล้องไปที่ข้อความเพื่อแปลทันทีเหมาะสำหรับป้ายถนนเมนูอาหารหรือเอกสารต่างๆ โหมดการสนทนาแปลบทสนทนาระหว่างสองคนได้แทบจะเรียลไทม์รองรับการตรวจจับภาษาอัตโนมัติพร้อมเสียงพูดประกอบ โหมดออฟไลน์สามารถดาวน์โหลดภาษาเพื่อใช้งานแบบออฟไลน์ได้เหมาะสำหรับการเดินทางในพื้นที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ประวัติและรายการโปรดบันทึกประวัติการค้นหา และสามารถบันทึกคำแปลที่สำคัญไว้เพื่อใช้อ้างอิงได้รวดเร็ว การประสานรวมเว็บเบราว์เซอร์สามารถแปลหน้าเว็บได้โดยอัตโนมัติ ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศได้ง่ายขึ้น ข้อดีและข้อจำกัดข้อดีความรวดเร็ว และสะดวกสบายให้ผลลัพธ์ได้ทันทีเพียงแค่ใส่ข้อความที่ต้องการแปลรองรับการแปลในหลายภาษาทำให้สามารถสื่อสารได้กับผู้คนจากหลายประเทศ ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่าย หรือมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าการจ้างนักแปลมืออาชีพเหมาะสำหรับการแปลข้อความสั้นๆ หรือข้อมูลทั่วไป การพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการอัปเดต และพัฒนาอยู่เสมอ โดยใช้ เอ ไอ และ Machine Learning เพื่อปรับปรุงความแม่นยำให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้น ข้อจำกัดขาดความแม่นยำการแปลด้วยเครื่องยังมีข้อผิดพลาด โดยเฉพาะกับเนื้อหาที่ซับซ้อน หรือมีคำศัพท์เฉพาะทางอาจนำไปสู่การตีความผิดพลาดได้ ขาดความเข้าใจบริบท ไม่สามารถเข้าใจบริบท หรือความหมายแฝงได้ดีเท่ากับนักแปลที่เป็นคนทำให้การแปลดูแข็งกระด้างหรือไม่เป็นธรรมชาติ ปัญหาสำนวนและวัฒนธรรมการแปลสำนวน และการอ้างอิงทางวัฒนธรรมอาจไม่ถูกต้องคำศัพท์เฉพาะทางในสาขาวิชาต่างๆอาจแปลผิดพลาด อนาคตของ Google Translate แนวทางการพัฒนาของ Google Translate ในอนาคตจะเน้นไปที่การประสานรวมปัญญาประดิษฐ์ที่ซับซ้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับความแม่นยำและความเป็นธรรมชาติของการแปลให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้น บริบทลึกซึ้งขึ้น การใช้ Large Language Models แอล แอล เอ็ม เช่น Gemini เพื่อทำความเข้าใจความหมาย และบริบทที่ซับซ้อนของประโยคได้ดีกว่ารวม ถึงการแยกแยะความแตกต่างเล็กน้อยของภาษาการแปลหลายรูปแบบ รวมเอาทุกรูปแบบข้อมูลเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นข้อความเสียงรูปภาพ หรือวิดีโอเพื่อสร้างการแปลที่แม่นยำและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นการสื่อสารเรียลไทม์ การสนทนาที่ไหลลื่น โดยสลับการแปลระหว่างผู้พูดสองภาษาได้อย่างราบรื่น พร้อมการตัดเสียงรบกวน และการรับรู้น้ำเสียงอารมณ์รองรับภาษาหลากหลายขยายการรองรับภาษาให้ครอบคลุมทั่วโลก โดยเฉพาะภาษาที่มีข้อมูลน้อย พร้อมการแปลแบบออฟไลน์ที่แม่นยำขึ้น สรุป Google Translate เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมากในการแปลคำหรือประโยคสั้นๆอย่างรวดเร็ว และง่ายดายเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันการเดินทางและการสื่อสารทั่วไปอย่างไรก็ตามสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำและความใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น เช่นเอกสารทางกฎหมายคู่มือทางเทคนิคหรือเนื้อหาทางวิชาการขอแนะนำให้ใช้บริการแปลภาษาโดยนักแปลมืออาชีพควบคู่ไปการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ และ เอ็น แอล พี จะช่วยให้ Google Translate มีความสามารถที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญของมนุษย์ยังคงเป็นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับการแปลที่มีคุณภาพสูง